สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ภูผานะครับ
พี่ลูกตาลนะคะ
เดี๋ยววันนี้เราจะพาน้องๆไปดูวิธีการสมัครเรียนห้องเรียนพิเศษกันใช่ไหมครับพี่ตาล
ใช่ค่ะพี่ภูผาไปไปดูกันเลย
วิธีสมัครเรียนห้องเรียนพิเศษผ่านระบบออนไลน์ของโรงเรียนนางรอง สามารถสมัครผ่านคอมพิวเตอร์ โทรศัพท์มือถือหรือ iPad ก็ได้เช่นเดียวกัน โดยเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท นางรอง ดอท อินโฟ หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ก็ได้ค่ะ
โดยหน้าเว็บจะแสดงนักเรียนที่สมัครแล้วทั้ง สาม ประเภท ประเภทที่ หนึ่ง สีเหลืองคือนักเรียนชั้นม หนึ่ง ทั้ง สาม ประเภท และสีแดงคือนักเรียนชั้นม สี่ ทั้ง สาม ประเภท สามารถทำตามขั้นตอนได้ดังนี้ ขั้นแรกไปที่เมนูกรอกใบสมัคร เลือกประเภทห้องเรียนพิเศษพลังสิบ หลังจากนั้นให้นักเรียนกรอกเลขประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก เลือกชั้นที่ต้องการที่จะสมัคร เลือกประเภทห้องเรียนที่ต้องการที่จะเข้าสอบ เสร็จแล้วให้กดปุ่มสมัครเรียนเพื่อดำเนินการต่อไป นักเรียนหนึ่งคนสามารถสมัครได้เพียงหนึ่งประเภทเท่านั้น ระบบจะทำการตรวจสอบรายชื่อนักเรียน ถ้ายังไม่เคยสมัครจะดำเนินการต่อไป แต่ถ้าสมัครแล้วและเป็นนักเรียนเดิมจะแสดงข้อมูลให้เห็น
ขั้นตอนต่อไประบบจะแสดงช่องข้อมูลทั่วไปของนักเรียน ให้เรากรอกข้อมูลให้ครบถ้วนถูกต้องตามความเป็นจริง เสร็จแล้วให้นักเรียนกดปุ่มบันทึก
แต่อย่าลืมจำรหัสผ่านที่เราตั้งไว้ด้วยนะคะ เมื่อทำตามขั้นตอนเสร็จแล้ว
ระบบจะแสดงเลขประจำตัวผู้เข้าสอบ เราสามารถกดปุ่มพิมพ์ใบสมัคร แล้วนำไปปริ้นเพื่อนำไปสมัครเรียนในวันที่ สิบถึงสิบสี่ กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
ถ้าต้องการแก้ไขข้อมูลเพิ่มเติม
คลิกเลือกเมนูแก้ไขข้อมูลใบสมัครด้านซ้ายมือ แล้วกรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักของเรา เลือกระดับชั้นที่สมัครเข้าเรียนต่อ เลือกประเภทของการสมัคร และรหัสผ่านที่ตั้งไว้ในหัวข้อแรก แล้วกดปุ่มเข้าสู่ระบบเพื่อเข้าระบบแก้ไขข้อมูลต่างๆของนักเรียน เสร็จแล้วกดปุ่มบันทึกค่ะ
พวกเราชาวเหลืองแดง ยินดีต้อนรับน้องๆทุกคน
ยินดีต้อนรับน้องๆทุกคน
ไว้มาเจอกันกับพวกเรานะคะ บ๊ายบาย